สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันที่สวนป่านาโคกโฮมฮักเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 นะคะ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ข้างหน้าตรงนี้จะเป็น ปอเทืองนะคะ ปอเทือง กำลัง บานนะคะ กำลังเป็นดอกสีเหลือง บางต้นก็ยังเล็กอยู่นะคะตรงนี้ แต่ก็เริ่มบานแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 8 โมง 8:50 น.ประมาณนี้นะคะ 8 โมงเช้าเนาะ ใกล้จะ 9 โมงแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้จะพามา เดินอัปเดตต้นไม้ โซนผลไม้แล้วก็ในโซนสวนป่าด้วยนะคะ มะม่วงก็ ติดลูกแล้วนะคะ ต้นนี้เป็นเขียวเสวยเนาะ เขาก็ บางต้นก็ดกนะคะ สวนมะม่วง มีมะม่วงประมาณ มีเขียวเสวยนะคะเป็นหลักตรงนี้แล้วก็ เขียวเสวย น้ำดอกไม้สีทองด้วยนะคะ มีเขียวเสวยน้ำดอกไม้สีทองมะม่วงแรด แล้วก็แก้วขมิ้นมีอยู่ 4 สายพันธุ์นะคะ ต้นนี้ ดูจากรูปทรงแล้วน่าจะเป็น น้ำดอกไม้สีทองนะคะ นี่ ร่วงนะคะ ลูกก็ค่อนข้างดกอยู่เหมือนกันนะคะ แก้วขมิ้น แก้วขมิ้นนะคะต้นนี้ ปีที่แล้วก็คือดกมากเหมือนกันเนาะปีนี้ก็ กินไม่หมดนะคะ ดกดกดี น้ำดอกไม้ แต่ว่าต้นกล้วยก็ ไม่ได้มารดน้ำเลยนะคะ ก็จะแห้งๆไปแล้ว ที่เป็นต้นนี้ที่เพิ่งเป็นดอกน่าจะเป็น มะม่วงแรดนะคะต้นนี้ ยังไม่ติดผล น้ำดอกไม้สีทองนะคะ บางลูกก็เริ่มโตแล้วเหมือนกันเนาะ นี่ค่ะ ปีนี้ก็ มีมะม่วงกิน ไม่ไหวนะคะวันนี้เดือนนี้ ปีนี้ เราจะเข้ามาในโซนป่านะคะ อัปเดตต้นไม้ ช่วงต้นเดือนกุมภา ก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ ก็ยังเป็นสีเขียวอยู่เนาะแต่ว่า ฝนก็ไม่ได้ตก เลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้ง ต้นแดง นี่ค่ะต้นแดง เขาก็แตกยอดใหม่ออกมาอยู่เหมือนกันแต่ว่า ถ้าเป็นยางนาหรือว่าพะยูงอย่างเงี้ย เขาก็ไม่มียอดออกแล้วเนาะอย่างยางนาเนี่ยค่ะ ก็อาจจะมีผลัดใบบ้างเนาะ แต่พะยูง บางต้นก็ทิ้งใบผลัดใบหมดแล้วนะคะ ต้นนี้ แล้วก็ แตกยอดใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะคะต้นพะยูงต้นนี้ ต้นขี้เหล็กนะคะ ต้นนี้เป็นต้นยางนานะคะ ต้นพะยอม โตช้ากว่าเพื่อนนะคะต้นพะยอมในสวนแห่งนี้ ก็ได้แต่รอคอยฝนนะคะ แต่ก็คงจะเป็นเดือนมีนานะคะ หวังว่าเดือนมีนาจะมีฝนตกลงมาบ้างเนาะ ตรงนี้เป็นต้นพยุงนะคะ อายุ3 ปี 9 เดือนเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ค่อยโต ต้นนี้นี่แบบลำต้นอวบอยู่นะคะ ต้นนี้ ต้นพยุงไทยนะคะ ปลูกพร้อมกัน แต่ว่าต้นโตไม่เท่ากันนะ แล้วแต่ว่าต้นไหนเขาจะแข็งแรงแล้วก็ได้ดินที่เขาชอบเนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของปลวกนะคะ ย่อยสลายพวกเปลือกไม้กิ่งไม้ที่อยู่ในป่าเนาะ ก็กำลังจะเข้าสู่ปีที่4แล้วนะคะ สวนป่าแห่งนี้ ถ้าเดือนเมษาพฤษภานี้ก็4 ปีเต็มสำหรับต้นไม้4 ปี ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ที่สวนแห่งนี้ต้นตะเคียนนะคะ ต้นนี้ตะเคียนทอง บรรยากาศตอนเช้าก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แสงแดดกำลังเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นนะคะ ส่วนนี้จะช้านิดนึง แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมีมาทำหลายอย่างเหมือนกันนะคะ กิจกรรมที่จะมาทำในวันเสาร์นี้เนาะ เป็นเดี๋ยวจะต้องขุดหลุมเตรียมดินไว้ปลูกต้นผลไม้นะคะ ไผ่สร้างหม่นเมื่อวานก็มาตักน้ำมารดให้เขาแล้วเนาะ ไผ่สร้างหม่น แล้วก็ต้นเบาบับนะคะ เบาบับก็เหลือใบนิดเดียวเขาก็จะทิ้งใบ แต่ลำต้นเขาก็เริ่มอวบ ขึ้นมาแล้วเนาะ เมื่อวานก็ได้รดน้ำไป หน่อยนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวก็จะเดินชมสวนป่าประมาณนี้เนาะแล้วก็ เดี๋ยววันนี้มีกิจกรรมอะไรก็ จะพาไป ดูนะคะ ตอนนี้ก็จะมาทำการตัด ไม้นะคะตัด กิ่งไม้ที่ เราสางกิ่งออกเนาะเพื่อที่จะเอาไปทำ รองก้นหลุม ที่เราขุดไว้เพื่อที่จะ ปลูกต้นไม้นะคะ เอากิ่งไม้รองก้นหลุมก่อนแล้วก็ เอาดินกับ ปุ๋ยคอก ผสมเข้าไปนะคะ แล้วก็จะหมักไว้ สักระยะหนึ่ง แล้วก็ค่อยเอาต้นไม้มาปลูกนะคะ เหมือนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ permaculture ประมาณนี้เนาะ อุปกรณ์ของเราวันนี้ก็จะเป็น เลื่อยนะคะเลื่อยแบตเตอรี่นะคะ แบบนี้เลยทุ่นแรงนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็ไปวัดขนาด ของบ่อมาแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้ สำหรับตอนนี้ก็ตัดมาได้ประมาณ1รถเข็นนะคะ เป็นกิ่งของ พยุงกับยางนานะคะ วันนี้ก็จะเอาประมาณแค่นี้ก่อนนะ ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาทำการขุด หลุมเพื่อที่จะเอาวงบ่อค่ะ มาใส่เนาะ จะขุด บริเวณนี้นะคะ ตรงขอบบ่อ ซึ่งเป็นดินเหนียวนะคะดินก้นบ่อก็จะแข็งมาก แต่ เลือกที่จะขุด ช่วงนี้เพราะว่าจะเอาท่อมาใส่แล้วก็เอาวงบ่อมาใส่แล้วก็ จะหมักดินไว้นะคะสัก1 เดือน อันนี้ก็เป็น หลุมที่ขุดไว้ก็จะขุดประมาณนี้นะคะ ขุดได้2หลุมแล้วตอนนี้ น้ำในสระก็ลดปริมาณลงเรื่อยๆนะคะ ดูจาก ระดับเสาเนาะ เสาเถียง เพราะว่ามีการสูบน้ำไปทุก อาทิตย์เนาะเพื่อที่จะรดน้ำต้นไม้ ก็จะเราดูก่อนนะคะถ้าเกิดน้ำเขาแห้งเร็วจริงๆก็จะ หยุดการสูบน้ำ ไว้ก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ขุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ1หลุม ดู เป็นดินเหนียวนะคะข้างบนแล้วก็ข้างล่างออกจะเป็นดินทรายนะคะ ถัดจากนี้ก็จะเอาวงบ่อปูนซีเมนต์นะคะ มาตั้งไว้เนาะแล้วก็ จะเอากิ่งไม้ที่ตัดมาเมื่อเช้าอะค่ะ ใส่รองก้นหลุม แล้วก็นำเศษใบไม้เศษ วัตถุ เศษใบไม้แล้วก็ดินแล้วก็ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกนะคะ มาหมักรวมกันไว้ประมาณ สัก1 เดือนเนาะแล้วค่อยจะเอาต้นไม้มาลงปลูกนะคะ อันนี้คือ แผนที่เราจะทำซื้อมา6วงบ่อก็จะขุด ให้ได้6แต่วันนี้ขุด ไปได้แค่1นะคะ วันก่อนขุดไป2ก็เป็น3แล้วเหลืออีก3วงบ่อถ้าวันนี้ไม่ไหวก็ วันถัดไปเนาะขุดค่อยๆทำนะคะ เหนื่อย ตอนนี้ก็ ขุดเสร็จไปแล้วอีก1หลุมนะคะ เป็นฝั่งที่ อยู่ด้าน ต้นกล้วยเนาะ ฝั่งดินฝั่งนี้ก็ ยังมีความชื้นอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นดินเหนียวแต่ก็ มีความชื้นแล้วก็ขุดง่ายกว่าเนาะ ขุดง่ายกว่าฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็คือแห้งหมดแล้วนะคะ นี่เลย นี่ค่ะวงบ่อที่จะเอามาลง ฝั่งนี้น่าจะได้แค่2ท่อเนาะเพราะว่า ไม่อยากปลูกชิดกันมากนะคะ เผื่อทรงพุ่มเผื่อ อะไรด้วยเนาะเป็นไม้ผล ส่วนผลไม้ที่จะนำมาปลูกรอบนี้ ก็จะเป็นต้นที่ค่อนข้างต้องใช้การดูแล ยากประมาณนึงเลยเนาะคืออยากลองปลูกดูนะคะก็จะมี ต้นอะโวคาโด1ต้น ต้นองุ่น2ต้นนะคะ แล้วก็มี ต้นลิ้นจี่1ต้นแล้วก็เงาะ1ต้น แล้วก็มีมะขามหวาน อีก1ต้นเนาะ ก็ค่อนข้างจะ เป็นพืช ผลไม้ที่ยังไม่มีในสวนนะคะ แล้วก็ถือเป็นการทดลองเลยเนาะยังไม่เคยปลูกเลย ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นได้ไหม ในสภาพ อากาศที่ เป็นบ้านเราเนาะเป็นโซนภาคอีสาน อำเภอแปน้อยจังหวัดขอนแก่นนะคะ แต่สำหรับต้นมะพร้าว ต้นนี้ เขา โตกว่าเพื่อนเลยเนาะ นะคะยอดเขาอุดมสมบูรณ์มากเลยนะต้นนี้ มีต้นเดียวเนี่ยค่ะ ที่เป็นความหวังของหมู่บ้านเนาะมะพร้าวน้ำหอมต้นนี้ โอเคค่ะสำหรับ วันนี้ก็ จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวขอจบคลิปแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ